ครับตอนนี้ครับผมก็กลับกรุงเทพครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูปากน้ำสมุทรปราการนะครับ จะพาไปดู ไม่ใช่ครับพื้นที่ครับกันครับ ผมจะมาดูสวนจตุจักรกันเลยครับเดี๋ยวมาดูสวนรถไฟกันเลยครับวันนี้ ผมกลับกรุงเทพมาแล้วครับวันนี้ ครับ อ้าว เดี๋ยวนะครับ นี่ครับก็ ข้างล่างนี้ครับก็จะมี เดี๋ยวครับ นี่ครับมีสถานีรถไฟจตุจักรด้วยครับมีรถเมล์สาย เอ่อแปดหกด้วยครับ อืมมีกระเราอย่างนั้นเอาลาด สวนวชิระเบญจทัศน์ นะครับงั้นต้อง search ว่าสวนรถไฟก็แล้วกันครับ นี่ครับสวนวชิระเบญจทัศน์เดี๋ยวผมจะพาไปดูมิกาโดกันเลยครับเก้าสี่สามครับ เอส บี ที อ้าวทำไมไม่ไปเนี่ย เอางั้น ดูเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูเลยนะครับ นี่ครับมิกาโด โอ้โหสภาพดูสภาพนะครับรฟทเก้าสี่สาม